นมจีนแกงที่ลูกชิ้น FC อยากลองแล้วนะ
ลูกชิ้นแกงลูกชิ้นร้อนแล้ว
มีเสียงเสกแล้วนึงไงอยากก้าวกรองงาโย่ปอลุงเออ
There's nothing on. Okay. Eight, isn't it?
หาเลย ภูเก็ตซื้อปี้เสื้อพ่วงหนาวก็ซื้อตามบ้านรักตั้งด้วยมั้ย ทำเองกินเองนักเลงพอ
เป็นผลการศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในประเทศไทยเองนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทั่วโลกกันนะคะ สถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้เนี่ยมีผู้
เพียเลยพักปี
ได้ไม่ได้รับวัคซีนหรือได้รับวัคซีนไม่ครบโดสนะคะ โดยที่ค่ากลางของอายุของผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 83 ปี อายุต่ำสุด 38 ปี แล้วก็อายุมากที่สุด 88 ปีนะคะ ก็ยังคงมีรายงานพบกระจายของผู้เสียชีวิตอยู่ในทุกภาคนะคะ ภาคละ 2 ถึง 3 รายนะคะ แต่วันนี้ไม่มีรายงานพบผู้เสียชีวิตในกรุงเทพมหานครค่ะ ทีนี้จากการคาดการณ์สถานการณ์ในประเทศไทยนะคะขณะนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ยังคงเป็นไปตามที่เราได้คาด
I make video.
นี้นะคะและยังสามารถควบคุมได้ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการติดเชื้อในหลักหมื่นต้นๆนะคะ จำนวนผู้ที่ติดเชื้อแล้ว แล้วก็มีอาการหนัก หรือเป็นผู้ที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยรวมทั้งผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเมื่อเทียบกับการระบาดระลอกเมษาปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าลดลงอย่างมากนะคะ และตอนนี้เนี่ยอัตราการเสียชีวิตก็ค่อนข้างคงตัวนะคะ ระบบสาธารณสุขเนี่ยในปัจจุบันนี้ของประเทศไทยก็ยังคงรองรับได้นะคะ ดีที่สุดเลยคือว่าถึงแม้ว่าการติดเชื้อโอมิครอนตอนนี้เนี่ยติดแล้วอาจจะไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะคะ แต่ดีที่สุดก็คืออย่าติด อย่าติดจะดีที่สุดนะคะ ยังไงก็คงต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและหน่วยงานต่างๆนะคะ ในการยังคงเคร่งครัดมาตรการโควิด free setting แล้วก็ต้องยังคงเข้มมาตรการส่วนบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะต้องสวมหน้ากากตลอดเวลานะคะ ไม่ไปอยู่ในที่ที่มีคนแออัดนะคะล้างมือบ่อยๆ แยกของใช้ส่วนตัว และที่สำคัญมากเลยก็คือควรจะไปรับวัคซีนให้ครบโดสนะคะ และถ้าเกินเข็ม 2 ได้รับวัคซีนเกิน 3 เดือนมาแล้วก็รีบไปรับเข็มกระตุ้นเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูรายละเอียดของผู้ติดเชื้อในช่วง
ยอด
มกราคมนี้นะคะ
เอ็ม
มีรายละเอียดยังไงบ้างคะทางกรมควบคุมโรคโดยกระทรวงสาธารณสุข
อยากเบิ้ลนะ แต่กระเพาะมันเล็กแล้ว ก็กินโตมันกินล่ะ
ตั้งแต่วันที่ 30 มกราคมถึง 5 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ก็ได้มีการรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์นะคะ พบว่าผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นกลุ่มวัยทำงานนะคะ อยู่ในช่วง
ไม่กินหนัง
อายุ 20ถึง 49 ปีประมาณ
อ้วน
55% นะคะ โดยมีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการติดเชื้อนะคะ จากคนใกล้ชิด สาเหตุติดเชื้อจากคนใกล้ชิดถึง 47.3% นะคะ แล้วก็จากการที่ไปสถานที่เสี่ยงหรืออยู่ในกลุ่มคลัสเตอร์ต่างๆที่รายงานทุกวันเนี่ยถึง 48.4% นอกนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นการติดเชื้อในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ 0.7% นะคะ แล้วก็ผู้ที่ตรวจ ATK แล้วเป็นบวก แล้วไปยืนยันด้วย PCR เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3.6% นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูว่ากลุ่มที่มีการติดเชื้อนี้ป่วยหรือไม่ป่วยอย่างไรนะคะ ก็พบว่าไม่มีอาการ 45.1% นะคะ แล้วก็มีอาการป่วยเล็กน้อยเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่มีอาการนะคะ ก็คือ 54.86% นะคะ กลุ่มที่ป่วยเล็กน้อยในกลุ่มที่มีอาการอยู่ที่ประมาณ 0.68% ค่ะ ถัดไปนะคะ ก็เป็นการ
อยู่นี่นะซื้อเพ่
เป็นไปตามการรายงานทุกครั้งนะคะว่า
ถ้าอยู่ที่บ้านในยวดนะ
การติดเชื้อที่รายงานเป็นคลัสเตอร์เนี่ยยังคงแพร่กระจายเป็นคลัสเตอร์เล็กๆนะคะกระจายไปทั่วัประเทศนะคะ
เดินเลยข้างทางขาวเลย ตั้งแต่หน้าห วผ่านยวดไปถึงหน้าชั้นหน้าบ้านปลารวมจนข้างทางตัดได้เลย
เช่นคลัสเตอร์จากการเลี้ยงสังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง
ทีนี้ซื้อมาค่ะ
งานศพ งานบวชนะคะ
5 พวง
ซึ่งถึงแม้ว่า
5 พวงเท่านี้
จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อไม่มากในแต่ละคลัสเตอร์แต่ว่า
15 บาท
มีประสิทธิภาพในการแพร่กระจายอย่างสูงค่ะจากเชื้อโอมิครอนนี้นะคะ
กินวันละเม็ดสองเม็ดพอนะ
ก็คือสามารถแพร่กระจายไปยังครอบครัวนะคะ โดยที่มีอัตราการติดเชื้อในครอบครัว
กินต่อวันเย็นอิ่ม พุงเล็กกับพอเล็กกินได้น้อย
อยู่ที่ 10-50%
ปากยากแต่อย่าตามใจปากเดี๋ยวอ้วน
การแพร่ไปยังครอบครัวเนี่ยอยู่ที่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่
ของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอยู่ที่ 10-20% ก็จะเห็นได้ว่า
ติดตาม นี่ FC เรียกร้องว่าไม่กินให้เล่นานแล้วก็เลยกลัวเสียภาพ
สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยมีการติดเชื้อแล้วก็แพร่ระบาดง่ายนะคะ
พจน์คนสวย
แต่ยังไงก็ตามมาตรการเข้มงวดก็ยังป้องกันได้ทุกสายพันธุ์นะคะ
ก็เลยกินนมจีนแกงตี ใส่ลูกชิ้น ครดปีกไก่เล่นเล่นในชุ่มยัวน้ำยายวันเถียงเถียง
ทีนี้เรามาดู จังหวัด ลำดับแรกที่มีการติดเชื้อสูงสุดนะคะ
บ๊ายบาย